ก็โถมันไม่ไปไหนหรอกนะมันก็ไปเที่ยวตามภาษาผู้ชายของมันนั่นแหละ
อะไรเรามาหา ไอ้หายไปคนเดียวแล้วฉันไม่กลัวหรอกกลัวหายไปกับคนอื่นนะสิ
เอ๊ะแกหมายถึงใคร
ก็ยังจะมาถามอีกจะมีใครนะอีนางแตงโมลูกไอ้ขูอะนี่
เอ้ยมันรักกันชอบกันก็ปล่อยมันเถอะ
แต่เขาไม่ชอบนี่นะ
อืมเอ้าจะนั่งทำไมเนี่ย
รอมัน
เอ้างั้นฉันก็จะยืนรอมันเหมือนกัน
ไม่ได้เออ
แตงโมมันหายไปไหนของมันวะจริงๆนะฮะ
ข้าต้องดูแลมัน
โทรศัพท์มือถือก็ปิดไม่ยอมรับเออจริงๆนะ ฮะ ไง ลูกชายหายหรือไง ฮะ
วัยรุ่นซะด้วย
ฮะใช่ไหมโธ่เอ้ย
แม่วัย
มีลูกชายอะนะมันก็เหมือนมีโถฉี่อยู่หน้าบ้านนะเว้ยมันนึกฉี่เมื่อไหร่มันก็ฉี่โธ่ใช่ไหมมันไม่ทำอะไรหรอกข้ารู้
เออ
มันไปกินเหล้าเมายาเพื่อประจานพ่อแม่มันทุกวันน่ะหรอวะ
โอ้โห
ใช่ไหมไม่เหมือนลูกสาวข้าใช่ไหมยังไม่พูด
นี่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 ไอ้ขู
ไม่เหมือนลูกสาวข้าเว้ยลูกสาวข้านี่รักเรียนมันรักเรียนนี่มันไปเรียนพิเศษเดี๋ยวมันกลับแล้ว
ทำไม โอ้โหไอ้ขู นี่ป่านนี้ลูกสาวเองไปเล่นแต่เล่นแต่กับผู้ชายแล้วก็หลอกเองบอกว่าอุ้ยไปเรียนกวดวิชาเชื่อฟังเองว้ายทำไมเชื่อหรอโว้ย
ไอ้ปากเสีย
ไอ้ลูกชายข้าสิเว้ยออกไปทำงานนอกเวลาหาเงินเว้ย
ไอ้ปากเสียใจเย็นๆ
เสียกูก็ซ่อมได้
ปากเน่า มาเอาข้ากันไปเป็นอย่างเองว่าหรอกโว้ยปะโทมันรักเรียนแล้วก็ไม่มาทำอย่างเองว่าด้วย
เออ
แล้วก็เองลูกชายเองเนี่ย เองสั่งแล้วยังว่าไม่ให้ลูกกับลูกสาวข้าเองสั่งแล้วใช่ไหม
โอ้โห ลูกข้าข้าสั่งไม่มีทางที่ไอ้ยอดจะไปยุ่งกับไอ้นางแตงโมลูกเองหรอวะไอ้ขู
เฮ้ยลูกข้าไม่มีฟังมันฟังมันฟังข้าลูกเร็ว
ลูกข้า เฮ้ยมันก็ฟังข้าเหมือนกันละเว้ยจริงไหมมาหา
เออ
เออน่าจะค่อยๆคุยกันใจเย็นๆก็แล้วกัน
เฮ้ย แตงโม
ไอ้ยอด
พ่อ
พ่อ
คำเมีย ว่าสั่งแล้วใช่ไหมไม่ให้ยุ่งกับลูกไอ้เหลี่ยมมัน
พ่อ
หัวเราะอะไร
ขำว่ะแหมก็ไหนบอกว่าลูกสาวเองน่ะเชื่อฟังเองบอกไปเรียนกวดวิชานี่คงไปกวดวิชารักมาสิโว้ย
เฮ้ยแล้วไงลูกชายเองอ่ะลูกชายเองอ่ะ
ไง
ไม่รักษาสัญญาเว้ยไม่มีสัจจะไม่ให้ยุ่งกับลูกสาวกูไงฮะทำไมทำไมเฮ้ย เอาเอาลูกตะกัวยัดปากให้ได้นะ
ไอ้ขูเล่นแรงแล้วเล่นแรงแล้วไอ้ขู
ไอ้ ไอ้ไอ้นี่ไปปากไม่กินที่นมนะมึงต้องตายแน่แหละวะเอาปืนมา
ไอ้ขูมึงเล่นแรงแล้วไอ้ขู
เจ็บมึงตาย อะไรวะเนี่ย ทำไมไม่เอาปืนมาก็ ฮะเอาละคราวนี้นะมึงรอดตัวไป ฮะคราวหน้าใช้เจอหน้านะ เดทสมอเร่ กลับบ้านลูก
พ่อ
ไอ้เดี๋ยวทางไหนไอ้ขาตรงนี้
พ่อแน่ ยั่วจนไม่รู้ไปทางไหนทางไหนเลยโอ้โห เกือบตายกันไหมล่ะเฮ้ยไอ้ยอดแต่เองก็แหมยอดจริงๆยอดสมชื่อขนาดเขาขู่ด้วยปืนเนี่ยเองยังเฉยเลยนะเนี่ย
ข้างบนมันเฉยข้างหา
ว่าไง
แต่แต่ข้างล่างดิ มัน
อ้าว
ชี
ฉี่ราด <laughs> โอ้โห เองนี่สู้พ่อเองไม่ได้เลยพ่อเองนี่เสือเก่าจริงๆไม่รู้สึกอะไรเลย ฮะ
เอา
เยี่ยม
ข้าก็เหมือนกันเหรอ
ฮะ
เอา
โอ้ย
พ่อด้วยนี่
คนละกอง
พ่อก็ฉี่ด้วย
<laughs>
ก็ไอ้ขูมันเล่นแรงเหลือเกินนี่หว่า
นี่ขนาดแค่โทรศัพท์มือถือนะถ้าปืนนะไม่อือลาดเลย แหมนี่เดี๋ยวเวลาไปไหนเอ็งเช็ดไปด้วยนะ
ไม่โดนบ้างไงรู้ไป
<laughs> เฮ้ยถ้าไม่โดนไม่กลัวหรอก
พอเอ็งเนี่ยวันนี้ทำให้ข้าเสียหน้า ไปกลับบ้าน
ครับพ่อ
แล้วจำไว้นะ เลิกยุ่งกับมันเด็ดขาดจำไว้
พ่อ
แก้ว เส้นอะไรก็ได้ตามถนัดหนึ่งจาน
ไม่ขาย หาไม่จริงอ่ะจะมีหน้ามากินเหนือเนี่ย
อย่าล้อเล่นเร็วๆเข้าคนหิวหิวแล้วโมโหนะ
ไอ้เรื่องสอดรู้สอดเห็นเนี่ยเมื่อไหร่จะเลิกนิสัยอย่างนี้ทีฮะ
แก้ว เขาลงข่าวไว้เราก็ต้องอ่านต้องอะไรรู้นี่ต้องรู้เท่าทันสถานการณ์เดี๋ยวนี้
อืมเฉไฉเฉไฉ แหมนี่นะเขาเรียกว่าฆาตกรหน้าซื่อ เอามาคืนเลย
อะไร
โอ้โหอะไรโอ้โหแววตาใสซื่อมากเลยอะไรเอาคืนมา
แก้ว อะไร จะเอาอะไรคืนอ่ะ ไม่อ่านก็ได้ที่ร้านก็มี
ไม่ใช่หนังสือพิมพ์รู้แล้วหนังสือพิมพ์ที่ร้านพี่มีอะ จดหมาย เอาคืนมาพี่
ไม่ได้เอาไป
โอ้โหพี่เฉยมันพี่เฉยเป็นคนอย่างเงี้ย
อ้าวคนอย่างนี้เป็นคนยังไง
ในจดหมายมีความสำคัญมากนะถ้าเกิดจดหมายนั่นน่ะพี่โหน่งเขาเป็นคนเขียนจดหมายมา เขาเขียนมาขอแก้วแต่งงานถ้าเกิดเขาแห่ขันหมากมาเจ้าสาวแต่งตัวไม่ทันนะพี่โหน่งเขาจะอายไหมเอาคืนมานะ
เฮ้ยพูดให้มันรู้เรื่องนะ
พี่เฉยแล้วพูดไม่รู้เรื่อง
สาบานเลยอ่ะเจ็ดวัดเจ็ดวาเลยอ่ะ
โอ้โหสาธุสาบานเลยแปดว่าเลยถ้าใครเอาไปเป็นหมาเลย
ไม่ต่อไปนี้นะจะไม่มาเหยียบที่ร้านนี้อีกแล้ว
โอ้ ยร้านนู้นมันไปเหยียบหนังสือพิมพ์ไม่ต้องซื้อตัดขาดไปเลย
เออ เออก็ได้
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวที่พี่ขายชามหนึ่งไม่ขาดทุนหรอก
หุงข้าวกินเองก็ได้
ไปเลย
เออไม่ต้องเอาอะไรไปซ่อมที่ร้านเลย
โอ้ยไม่มีอะไรเสียถ้าอะไรเสียขาย
นี่ไอ้ยอดไม่ใช่ว่าฉันไม่ช่วยนะฉันน่ะเต็มที่แล้วนะ
สวยนะคะ
โอ้ยฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรพ่อมหาพ่อมหาก็ช่วยฉันเต็มที่แล้วฉันขอบคุณพ่อมหาด้วยซ้ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ฉันมาคิดถึงชีวิตฉันเนี่ยกับน้องแตงโมเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปเท่านั้นแหละ
แหมนี่ ฉันว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยนะมันเกิดจากผู้ใหญ่สองคนไม่ถูกกัน ก็ไปทำให้มันถูกกันซะมันก็หมดเรื่อง
โอ้ ก็เป็นไปไม่ได้หรอก ได้ข่าวเมื่อคืนนี้เกือบมีการฆ่าแกงกันเลยไม่ใช่เหรอจ๊ะพี่ยอด
ใช่ดิฉันน่ะยิ่งคิดก็ยิ่งกลุ้มยิ่งกลุ้มก็ยิ่งตันยิ่งตันก็ยิ่งตันเข้าไปอีก
เอางี้พี่ยอดฉันแนะนำพี่นะพี่พาน้องแตงโมหนีไปเลยแล้วก็ทำให้น้องแตงโมท้องอีกหน่อยพ่อตาเขาก็ยอมรับเองแหละ
ตุ่มบ้าป่ะเนี่ยฮะไปแนะนำอะไรน้องเขาอย่างนั้นไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดีแน่นอนฉันว่าทางที่ดีนะเชื่อฉันไปจับอีกกำนันขูมาสั่งสอน
ไอ้เอาตั้งนานไม่เดิน
โอ้ยโอ้ย
ตั้งนานไม่เดิน
โอ้ย
เรื่องเขากำลังวุ่นกันอยู่เนี่ย อีเละเคขาเนี่ย
ดังหัวเลยอ่ะ
ตั้งนาน